Benefit หนึ่งของกล้อง Sony เอ เจ็ด เอส Mark สาม ที่ผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นส่วนที่เป็นไฮไลท์สำคัญที่ทำให้กล้อง Sony เอ เจ็ด เอส Mark สาม ตัวนี้มันเป็นกล้องที่เขาเรียกกันว่า King of Low Light อย่างแท้จริง คำว่า King of Low Light เนี่ยจริงๆ ถ้าเกิดว่าเราจะให้พูดกันเนี่ยมันอาจจะแบบแลดูแบบยิ่งใหญ่เกินไปนะครับ แต่ว่าส่วนที่ผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์แล้วก็มันสำคัญมากๆ แล้วก็มันทำให้การทำงานของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นกับการจัดการภาพที่มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น นั่นก็คือเรื่องของการถ่ายภาพหรือ นั่นก็คือเรื่องของการถ่ายวิดีโอที่ High iso นั่นเอง หรือว่า iso สูงๆนะครับ แน่นอนครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่า กล้องทั่วไปเนี่ยเวลาเราใช้ iso นะครับเวลาเรา push ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะไปเร่งกระแสไฟฟ้าให้ให้ตัวกล้องเนี่ยมันมีการ รับแสงที่ดีมากยิ่งขึ้นให้ตัวเซ็นเซอร์นะครับมันมีการรับแสงที่ดีมากยิ่งขึ้น แน่นอนครับเวลาเรา push ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย iso ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย noise มันก็จะเริ่มมาถูกต้องไหมครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองทดสอบบันทึกไฟล์จากตัวกล้องนะครับให้กับเพื่อนๆดูนะครับว่าถ้าเกิดว่า ความสามารถของ Dual Gain iso เนี่ยมันจะช่วยให้ footage วิดีโอของเราเนี่ยมันดีขึ้นได้อย่างไรเดี๋ยวผมลองบันทึกไฟล์วิดีโอลงไปดูก่อนนะครับคือไฟล์วิดีโอที่ผมจะบันทึกตอนนี้นะครับผมจะบันทึกทั้งในตัวกล้องแล้วก็ในตัวหน้าจอ Atomos Ninja V ตัวนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ทดสอบแล้วก็เห็นภาพไปพร้อมๆกัน ซึ่งตอนนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันคือมันคือไฟล์วิดีโอที่เป็นเป็นหน้าดำๆเนี่ยนะครับเป็นไฟล์ดำๆเนี่ยจากการที่ผมปิด lens cap เอาไว้นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า iso ที่ผมใช้อยู่ในหน้าจอตอนนี้มันคือ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าตอนนี้สีสันนะครับมันค่อนข้างที่จะดำมืดสนิทแล้วก็ไม่มี noise โผล่ขึ้นมารบกวนเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าผมทำการลด iso ลงไปนิดนึงนะครับที่ หมื่น อ่ะลดลงไปนิด หมื่น ตึ๊ก โอ้โห สิ่งที่เพื่อนๆเห็นคืออะไรครับสิ่งที่เพื่อนๆเห็นคือมันมี grain เกิดขึ้นมาบนหน้าจอเนี่ย เยอะมากเลยทีเดียวอ่าเยอะมากเลยทีเดียว ซึ่ง grain ที่เกิดขึ้นมาหรือว่า noise ที่เกิดขึ้นมาบนหน้าจอที่มันเยอะขนาดนี้มันคือการที่ตัวเซ็นเซอร์นะครับเร่งกระแสไฟฟ้าดันขึ้นไปให้ตัวกล้องเนี่ยสามารถที่จะบันทึกภาพขึ้นมาได้ แต่ว่า noise มันก็โผล่ขึ้นมาเยอะขนาดนี้ แต่ว่าตัวกล้อง Sony เอ เจ็ด เอส Mark สาม เนี่ยมันมีโหมดที่เขาเรียกว่า Dual Gain iso นั่นก็คือมันมีมันมีเหมือนคล้ายๆกับเป็น Native iso ระดับที่สองนะครับ ซึ่งมีอยู่ในทุกๆ Gamma Profile ที่เราเลือกใช้เลยทีเดียว ซึ่งตอนนี้ผมเลือกใช้ Gamma Profile นะครับแบบ S Log สาม อยู่ ซึ่ง Base iso เนี่ยมันก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบ ซึ่ง หกร้อยสี่สิบ เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่า ตัวไฟล์เนี่ย สีดำของเราเนี่ยมันดำมืดสนิทแล้วก็ไม่มี noise ใดๆเกิดขึ้นเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมค่อยๆเร่งขึ้นไปนะครับ ที่ แปดร้อย ที่ หนึ่งพัน ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ที่ หนึ่งพันหกร้อย ที่ สองพัน สองพันห้าร้อย สามพันสองร้อย สี่พัน ห้าพัน หกพันสี่ร้อย แปดพัน หนึ่งหมื่น ที่ หนึ่งหมื่น เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมี noise โผล่ขึ้นมาเยอะแยะมากมาย แต่พอ step ถัดไปนะครับ อันนี้ผม push ขึ้นมา สี่ stop แล้วนะครับ แต่พอ step ถัดไปที่ stop ที่ สี่ บวก หนึ่งจุดสาม เอ้ย บวก ศูนย์จุดสาม อ่า สี่ บวก ศูนย์จุดสาม นั่นก็คือ สี่ stop แล้วก็บวกขึ้นไปอีก หนึ่ง คลิกนั่นเองนะครับ ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย จาก Base iso ที่ หกร้อยสี่สิบ ของ Gamma Profile แบบ S Log สาม นะครับ มันก็จะได้ มันก็จะได้ Dual Gain iso ซึ่งมันจะได้ Base iso ระดับที่ สอง ที่เราจะสามารถใช้งานไฟล์วิดีโอของเรานะครับ ได้อย่างสะอาดเลยทีเดียว ซึ่งไอสูตร step สี่ stop บวก หรือว่าบวกอีก ศูนย์จุดสาม stop เนี่ยนะครับ สี่ stop บวก ศูนย์จุดสาม stop เนี่ย มันก็จะเป็น step ถัดไปของ Dual Gain iso ของกล้อง Sony เอ เจ็ด เอส Mark สาม พอดี ซึ่งความสามารถตรงนี้มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะนำไปถ่ายวิดีโอในสถานที่ที่แสงน้อยๆเนี่ยแล้วก็ให้คุณภาพของไฟล์ที่มี noise ที่น้อยมากๆ หรือว่าถ้าเกิดมันเกิด noise ขึ้นมาในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเราถ่าย iso ที่สูงกว่านี้มันก็ทำให้เราสามารถที่จะลด noise ด้วยโปรแกรมต่างๆ ได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ตัว footage วิดีโอของเราเนี่ยมันมีคุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งไอสูตรตรงนี้นะครับมันสามารถใช้ได้กันกับทุกๆ Gamma Profile ที่เราถ่ายด้วยกล้อง Sony เอ เจ็ด เอส Mark สาม เลยทีเดียว ไม่ว่าเพื่อนๆจะถ่ายแบบไม่มี Gamma เลย เขาเรียกอะไร ไม่มี Gamma Profile เลย ไม่มี Picture Profile เลยนะครับ หรือว่า จะใช้ Profile Picture แบบอื่นๆ อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น Scene หนึ่ง Scene สอง Scene สาม Scene สี่ S Log สอง S Log สาม หรือจะเป็น เอช แอล จี ก็ได้นะครับ สามารถที่จะใช้สูตร สี่ บวก หนึ่ง ตรงนี้ได้ โดยที่จะทำให้ตัวกล้องนะครับ push ไปที่ระดับที่ Dual Gain iso ของเขาพอดี ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบ แล้วก็ลองนำไปใช้กับกล้องของตัวเองกันดูนะครับ ซึ่งไอความสามารถเนี้ยตอนนี้มันมีอยู่เพียงแค่ในกล้อง Sony เอ เจ็ด เอส Mark สาม นะครับ ก็หวังว่าในอนาคต Sony นะครับจะจะดันเอามาตรฐาน Dual Gain iso ตรงนี้เข้ามาใช้ในกล้องของ Sony ตัวอื่นๆอีกด้วย วิดีโอนี้ผมก็นำมาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆ เป็นข้อมูลเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมมีวิดีโอทดสอบ หรือว่ามีข้อมูลทดสอบอื่นๆ ที่ผมทดสอบด้วยตัวเอง แล้วก็นำมาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ผมจะนำมาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่ง วิดีโอนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ